กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม ทุยนะครับวันนี้ผมจะพามาติดเกาะของโรบินสันนะครับเอาไม่ใช่ฮะ พอดีจะมาลองเล่นเกมโรบินสันนะฮะเกมที่ ผมก็ชอบเล่นที่สุดแล้ว เป็นเกมดังนะเกมนี้ถ้าเกิด ไปดูดีๆเนี่ยเป็นเกมดังมากคล้ายๆกับ Dead Trigger เลยฮะ มันอยู่มาก่อนแล้วครับผมก็เกิดที่หลังด้วยแล้วก็มาเจอมันที่หลังแต่ก็สนุกนะ เริ่มแรกเป็นเรื่องคือเราจะมาติดเกาะครับผม บนเกาะแห่งนี้ เราต้องการที่จะออกไป นะเราเลยต้องปลูกผักเพื่อเวล มี quest ได้ทำนะฮะ quest ได้ทำมากมายวันนี้ทำแค่ quest 2 quest ก็พอน่าจะ2 quest ครับ ก็ quest เดียวจะจบแล้ว Chicken chicken IP แปลว่ากูตัดแล้วประมาณนี้ โอเคครับผม อันนี้ต้องเลเวล11กันนะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาลองเข้าเรื่องกันเลยนะครับผม คือ นี่ฮะเลเวล4จะมีประมาณ50แต้มนะ คือแต้ม point ในการขึ้นเวล5เป็นประมาณ80ประมาณ80ผมพูดผิดก็ขออภัยด้วย ผมจะได้อะไรทุกอย่างเนาะในนั้น ว้าวได้คีย์กุญแจฮะ ผมแนะนำเลยว่าให้คุณ ใช้เงินนะแค่ลิงเดียวครับซื้อไปเลยเพราะว่ามันจะคุ้มกว่าอีกอย่างนึงหายากมากครับวันนี้ ซื้อไปเลย ไม่ต้องเสียดายครับเพราะมันหายากจริงๆนะเอาไปซื้อจริงๆคือมันแพงกว่าครับก็คุ้มกว่า แน่นอนวันนี้นะครับผมเรามาทำ quest แรกเลยดีกว่า ก็บอกให้ไพ่3ก็บอกครับวันนี้ ทำ quest นี้ดีกว่านะเอา quest ง่ายๆ ตึบตับตึบตับกระดึบกระดับกระดึบกระดับตึบตับตึบตับ ไม่เกี่ยวต้นนี้เหรอ โอเคครับผมมันก็1แล้ว จริงแล้วคนตัดต้นเล็กอะ จริงคนตัดต้นเล็กไม่นางโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีหนีปุ๊บ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ วันนี้ไหนๆก็มาก็แนะนำเลยกว่า คือในร้านค้านะครับผมมันจะมีของขายตั้งแต่ ผักนะฮะ ผักแล้วเวลหนึ่งจะเป็นเมลอน แล้วก็ potato นะครับ ก็สตรอเบอรี่ประมาณนี้ นะฮะ ยัน เวลที่ดีที่สุดคือเวล15เอ้ยเนี่ยเวล13ครับ จะได้พริก เพราะพริกเป็นอะไรที่โคตรดีนะฮะ เวลเด้งไวมาก ได้ลิง ได้โทเทม ถ้ามันชื่อว่าโทเทมนะ เอออันนี้ใช้ลิงงานซื้อปลูกไม่ค่อยคุ้มเลย นี่มันสัตว์อันนี้ ไม่ว่าคุณจะปลูกอะไรครับจะสัตว์หรือต้นไม้ ผมว่ามันก็ไม่คุ้มเลย 540จะมาให้เงินทีละ2 บาท ให้อาหาร1ให้ XP 1ไม่คุ้มครับ ผมว่าปลูกผักนั่นแหละคุ้มกว่า อันนี้ก็ปลูกต้นไม้ฮะ ต้นไม้นี้ กับไออันนี้ก็เป็นพวกรั้วกั้นนะ สร้างสีสันมากมาย นี่ค่ะนี่คือเป็นด้านอาหาร ผมมีอยู่36ครับ เพราะว่าสามารถซื้ออันนี้ได้อันหนึ่งฮะปุ๊บซื้อไปเลย นี่ครับไออาหารผมกระเด้งฮะ ผมก็ต้องหาต้นไผ่ต้นใหม่เพื่อไปตัดมัน นี่ครับผมตัวนี้ อาจจะมาแต่แรกไม่น่าโง่เลยตึ๊บตึ๊บ quest เสร็จก็ได้ประมาณนี้ฮะและยิ่งเวลยิ่งโหด เหมือนจะเวลด้วยนะ เหมือนจะเวลด้วย ดูแล้วนั่นเวลจริงๆได้หนึ่งโทเทมฮะ โทเทม แล้วก็อีกแม็ก ถ้าเกิดมี quest ใหม่ๆนะ ให้เรากดว่า เลส แบทเทิลนะ แต่ว่ายังไม่ค่อยทำเก็บไว้ก่อน จริงๆถ้าเราทำให้กดไป quest ได้ไว้หนึ่งครับ กดตรงนี้ฮะ แล้วกดไอ้ตรงเนี่ย นี่ครับ ตรงนี้ไอ้รูปแผนที่ที่มีเครื่องหมายสีแดงครับ แล้วกดตรงนี้ แล้วกดว่าอยากทำก็กด start ครับ นี่ start มันจะมา เป็นอะไรที่ดีมากๆอ๋องั้นเราทำ quest แรกเลยเนี่ย quest นี้ไม่น่าช้าครับ เพราะปลูกแค่10ต้นเอง แล้วก็ได้เทมเมลอน 3 นาทีก็จบฮะ ไม่ชอบอัดคลิปยาวนะครับผม ตับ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  ฟังไม่ได้สับอย่าจับไปกระเดียกเลยก็ที่พี่ไม่ได้เถียงอะไรก็ไม่ได้ว่าอะไรมัน โอเคครับผม ผมว่าผมต้องทำงานก่อน นี่ฮะ น่าจะเอาเป็นตัดหญ้าก่อนดีกว่า ตัดหญ้าตัดหินน่าจะคุ้มกว่า แต่อีกอย่างนึงที่ quest เนี่ยลืมไปจะมีสัตว์ป่า ลืมบอกจะมีสัตว์ป่ามารบกวนเราตลอด แต่การทำ quest ต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะปลูกผักอะไรก็ตามว่ามันจะมารบกวนเราอย่างแน่นอน มันพยายามระวังมันนะ ระวังมันหน่อยละกัน มันจะทำให้เราปลูกผักไม่ได้นะครับผม น้องบูมคิดได้ยังไงมันแรปแข่งกับพี่รู้พี่น้องรู้ไหมว่าพี่นั้นแรปมากว่า50กว่าสมัยแล้วน้องบูมรู้ไหมว่าพี่นั้นเก่งแค่ไหน ก็วันนี้คงจะไม่พูดมากครับ ปกติจะพูดมากนะโอเคฮะได้ quest หนึ่งแล้วอ่ะ ยาวๆเลยวันนี้น่าจะยาวๆนิดนึงนะไม่มาก แต่คงยาวๆอยู่ โอกาส drop item rare มันมี drop น้อยฮะ วันหน้าจะพาไปเล่นเกมที่หนุกกว่านี้นะฮะ ดีกว่าเกมนี้เยอะ เกมนี้ก็เป็นเกมเรื่อยๆไปเปื่อยๆครับ ไม่เล่นก็ได้ มารอเก็บแต้ม point ก็อย่างเดียวก็ได้ฮะ เพราะว่า point มันให้ทุกวันแล้ว จากบ้านวันละชั่วโมงครับ ทุกชั่วโมงมันจะให้ฮะ ซึ่งก็ดีฮะ ไม่มีอะไรผิดปกติเลย งั้นเรามาทำอีก quest หนึ่งครับ ไปสร้างบ้านนะ ทำ quest เดียวจบเลยปุ๊บ น่าจะยาวๆจริงนะเนาะ นี่ครับบ้านหนึ่งจะต้องตอก4ครั้ง ระวังพวกมันด้วยฮะมันมา โอเคครับผมก็ตอกแล้วก็ จริงๆก็ใช้โทเทมนะโทเทมในการ อัพต่างๆเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมคุณไอ้ดอกไม้ไอ้ที่ผมไปซื้อใบไม้เนี่ยเห็นไหมคุ้มไหม ดีกว่าเสีย1ลิงเพราะไงเราก็ได้ทั้งดินได้ดิน แคลลิ่งอะไรนะเห็นไหม ผมว่ามันคุ้มกว่าบอกแล้วเพราะฉะนั้นกดเลยอัพฮะ ได้ของเรียบร้อยครับผม แล้วจบปริญญาแล้วทำแค่นี้จะได้จบปริญญาจริงๆเนี่ย คุณจะได้ไม่ขีดด้วย ฟุบ จบปริญญาได้ไม่ขีดแล้ว ไม่ขีด3กล่องแล้วก็ทรายแล้วก็ XP 25นะได้เยอะมาก XP เป็นเกมได้เรื่อยไปเปื่อยครับโรบินสันคูโซ นี่สามารถเปิดปิดบ้านเพื่อให้เรายิงทะลุอะไรโอเคครับผมมาดูการเก็บผักกันเลย ฮะคลิกที่ผักนะครับ1ครั้ง คลิกแล้วมันจะเป็น รูปสีเขียวครับไอ้สีน้ำตาลนี่คือหมายถึงว่าเอาไว้ที่หลังก่อน นะฮะ คือ ที่เราต้องการ ก็คือ watermelon อันนี้4อันครับแล้วก็โจ๊ก2อันประมาณนี้นะ แต่มัน drop ยากมากเห็นไหม drop โคตรยาก drop ไม่ยากมั้งน่าจะเสร็จแล้ว นะครับผมโอ้ได้1อันเองอะ เห็นป่ะ drop โคตรยากอะผมถึงบอก แล้วก็แตงโมนี่ใช่ไหมเนี่ยแตงโม เอามาแล้วมาปลูกครับ our protein ขายโอเค น้องบูมคิดได้ยังไงล่ะพี่โหดแค่ไหนเนี่ยครับ ใช้ไฟแล้วก็จะได้ขวด อันนี้จะได้มีดนะครับไม่ใช่ขวาน ถ้าขวานจะเอาไว้ตัดต้นไม้นะ บอกเลย ครับ จะตัดต้นไม้มากมาย ครับแบตก็จะหมดอีกแล้ว โอ้9 ทีด้วย โอ้โห ยืดไปฮะ ไม่ดีเลย เก็บผักหมดแล้วก็น่าจะจบ part แล้วฮะ สำหรับวันนี้ แม่ก็มีอะไรที่ต้องแนะนำมากมายกับเกมนี้ จริงก็อยากจะแนะนำให้มากกว่านี้แต่ ไม่ค่อยมีใครมาดู ไม่รู้แนะนำให้ใคร เปลืองเน็ตนะฮะในการอัพแต่ละที เปลืองเวลามากมาจะดูพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ ว่าดูพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ดีกว่าฮะ เอาละครับผมก็ quest เสร็จประมาณ2แล้วเนี่ยได้ไป2แล้วเหลือไอ้ ข้าว เมลอนฟักเนี่ยเหลือเมลอนฟักเดียวนะถ้าได้มันจะเป็นอะไรที่แจ็คพอตมากนะ เห็นไหม ได้อะไรที่โคตรแจ็คพอตเลยน่าจะได้แต่โอกาสได้มันน้อยครับเพราะว่า quest พวกนี้นี่มันต้องทำประมาณหลายหลายหลายอ้าว หลายหลายไม่ได้นี่หว่านี่มันธรรมดา เนี่ยโจ๊กไม่ได้ไม่ได้กิน อ่ะฮะครั้งหน้าจะเจอกับ GTA หรือเปล่า จริงผมก็จะเล่น GTA นะแต่ ก็เช่นเดิมครับ มันอาจจะไม่ได้ภาค San Andreas อะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวตัดนี่ เออใช่ลืมบอกโอ้ยลืมปิ่งโกครับผมปิ่งโกเนี่ยนี้นะ มาใหม่ๆจะได้ปิ่งโกเลยเนี่ย30โทส ทอครับ ฮะไอการเล่นปิ่งโกครับเป็นไปได้ประมาณนี้จะได้ลิงนะจะได้ฟลามิงโก้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะโชคดีได้โทเทมฮะ ที่ขุดอะไรเงี้ยโอเคประมาณนี้เลยแต่ผมไม่ขอแนะนำไม่ใช้นะเพราะว่าไม่ดีเลยฮะบ๊ายบายสำหรับ part นี้ก็คงเจอกันใหม่นะครับ วัน